จอดด้วยค่ะ เดินเร็วๆสิ
มือถือฉัน มือถือฉันหายอ่ะใครเอามือถือฉันไป
เฮ้ย อะไรอีกฮะนางเด็กนี่
หนูไม่อยากทำแล้ว
ไม่ทำแล้วแกจะเอาอะไรกินแกกินไหมข้าวอ่ะ
กินค่ะ
ดี ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำตามที่ฉันบอกเข้าใจไหม แล้วก็เดิน ไป
หายไปไหนอะมือถือต้องแพงอะ อยู่ไหนเนี่ย ไม่มีจริงๆด้วยอะ โอ๊ย
แกเห็นนั่นไหม
พี่คนนั้นที่อยู่บนรถสองแถวเมื่อตะกี้นี่คะน่าสงสารจัง
นางโง่ฉันหมายถึงของในกระเป๋านั่นต่างหากล่ะนางนั่นมันมีเงินเยอะเลยอะ นี่หนูจ๊ะถ้าเกิดว่าหนูเนี่ยไปเอาเงินปึกนั้นมาให้น้าได้เนี่ย น้าจะพาหนูไปกินของอร่อยๆนะ
หนูไม่อยากทำแล้ว
หนูจ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเนี่ยเราก็อดตายนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าหนูเนี่ยไปเอาเงินปึกนั้นมาให้น้าได้เนี่ยพอเราได้เงินมาน้าจะพาหนูพิมพ์เผาเนี่ยไปกินชาบูแล้วก็ต่อด้วยบิงซูดีไหมจ๊ะ
คราวที่แล้วคุณน้าบอกว่าจะพาไปกินไอติมคุณน้าก็ไม่พาไป
แกจะทำหรือไม่ทำฮะ อยากโดนขังคุกมืดหรือไง
ไม่เอาแล้วหนูไม่เอาแล้วหนูกลัวแล้ว
ดีถ้าอย่างนั้นเนี่ยแกก็เชื่อฟังฉันเข้าใจไหม คุณคะ คุณเป็นคนแถวนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอดีว่าฉันมาหาเพื่อนนะคะแต่ว่าเพื่อนของฉันเนี่ยไม่สบายมากเขาก็เลยบอกทางฉันไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะบ้านเลขที่101/1เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเหรอคะ
หนู เงินฉัน ขโมย ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
อีนางบ้าเอ้ย
แม่ค่ะหนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ขโมยนะ
คุณตำรวจจับไว้ค่ะเด็กนั่นไปขโมย
ตัวเล็กแค่นี้คิดจะเป็นขโมยเหรอ
ปล่อยหนูนะหนูไม่ได้ขโมย
งั้นเหรองั้นก็ไปคุยกับผู้เสียหายแล้วกัน
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยนางบ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ โอ๊ย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนางบ้านี่
ทำอะไรอ่ะ
โอ๊ยจับมาเลยค่ะคุณตำรวจมันจะฆ่าฉัน
เด็กคนนี้ใช่ไหมครับที่ไปขโมย
ใช่ค่ะ คุณตำรวจลองเปิดเป้ดูสิคะว่ามันมีเงินฉันอยู่ไหม เปิดเลยค่ะ นี่มันโทรศัพท์ฉันนี่ แล้วนี่ก็เงินของฉันอะ
เป็นเด็กดีๆไม่ชอบชอบเป็นขโมยเหรอ
คุณน้าคนนั้นสั่งให้หนูทำถ้าหนูไม่ทำเขาจะไม่ให้กินข้าว เขาจะตีหนูและขังหนูอยู่ในห้องมืด พี่หนูขอโทษนะคะหนูไม่อยากทำเลยแต่หนูกลัวเขาตีหนูอะ
โหหนู นี่มันพวกค้ามนุษย์นี่คะ
อ๋อ
ปล่อยนะเว้ย
จะหนีไปไหน
ปล่อยไงปล่อยดิวะ ไอ้พวกเดนสังคมลักพาตัวเด็กยังไม่พอยังสั่งให้เด็กขโมยของอีกเหรอ
คุมตัวไปเลยจ้า ครับ
ปล่อยดิวะบอกให้ปล่อย
หนูบ้านหนูอยู่ไหน หนูมาอยู่กับพวกมิจฉาชีพพวกนี้ได้ไง
ตอนหนูกลับจากโรงเรียนหนูโดนพวกนี้ดึงขึ้นรถตู้ค่ะ
หนูจ๊ะแล้วหนูจำบ้านตัวเองได้ไหมเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะขอบคุณพี่จริงๆ
หมดทุกข์หมดโศกแล้วนะหนู
นี่สิหมูกระทะเตาถ่านของแท้
หมูกระทะอะไรกันน่ะ ย่างใส่ก้นหม้อแบบเนี้ย ต้องเรียกว่าหมูหม้อสิถึงจะถูก
หมูหม้อก็หมูหม้อ ฮัลโหลกี้
พี่นวะฉันกับผัวเนี่ยกลับมาจากเมืองนอกแล้วนะ มาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่น่ะ
อ้าวเหรอจ๊ะ พรุ่งนี้วันเกิดแม่ทั้งทีเนี่ย ลูกอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแม่คงจะดีใจมาก งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่บ้านแม่แล้วกันนะสวัสดีจ้ะ
พรุ่งนี้งานวันเกิดแม่น้ำว้าเหรอ พี่ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาอะไรให้แม่น้ำว้าดีอะ
พี่อาร์ตอยากให้อะไรอ่ะก็ให้ไปเถอะจ้ะ ไม่ต้องคิดมากหรอก
จะไม่ให้พี่คิดมากได้ไงอะน้ำว้าก็รู้นี่ ว่าแม่น้ำว้าแกไม่ค่อยชอบพี่อะ
งั้นพี่ลองทำขนมไปให้แม่ดูดีไหมจ๊ะ ถ้าแม่รู้ว่าพี่ตั้งใจทำเนี่ย แม่อาจจะใจอ่อนกับพี่บ้างก็ได้
อืม งั้นดีเลย เดี๋ยวพี่จะลองทำขนมหม้อแกงไปให้แม่น้ำว้าดู ไปกินกันก่อน
ไม่แล้วพี่ กินไหมอะ
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่
Happy birthday นะครับคุณแม่
จ้ะ
ผมซื้อแบรนด์อาหารเสริมจากเมืองนอกมาฝากนะครับคุณแม่ แบรนด์นี้เนี่ยติด top อันดับหนึ่งของโลกเลยนะ
โถพ่อคุณ ไปเที่ยวตั้งไกล ยังอุตส่าห์มีน้ำใจ ซื้อของฝากดีๆมาฝากแม่เนี่ย สมแล้วแหละ ที่เป็นลูกเขยคนโปรดของแม่อะ
คุณแม่คะว่าแต่พี่น้ำว้าเนี่ยแล้วก็ลูกเขยคนโตของแม่ยังไม่มาเหรอคะ
ขอโทษที่มาช้านะคะแม่
แม่สวัสดีครับ
ใครเชิญแกมา ไม่ทราบ ไอ้บ้านนอก
แม่ ทำไมแม่พูดจากับพี่อาร์ตแบบนั้นล่ะคะ พี่อาร์ตเขาอุตส่าห์ทำขนมหม้อแกงมาฝากแม่นะคะ
แม่ครับ นี่ขนมหม้อแกงฝีมือผมเลยนะครับ
อี สกปรก
แม่ แม่ทำแบบนี้ได้ไงอะคะ พี่อาร์ตอุตส่าห์ตั้งใจทำมาให้แม่กินนะ
ก็ดูมือผัวแกสิไปเปื้อนดินเปื้อนโคลนที่ไหนมาก็ไม่รู้ ถ้าเกิดมันมาปนเปื้อนในอาหารเนี่ย แม่กินไม่ลงหรอกนะ สู้อาหารเสริมของพ่อเบก็ไม่ได้
แม่ แม่จะจงเกลียดจงชังอะไรพี่อาร์ตนักหนา
ก็เพราะแกนั่นแหละยายน้ำว้า ผู้ชายมีตั้งเยอะตั้งแยะ แกไปคว้าไอ้บ้านนอกนี่มาเป็นผัวทำไม ดูอย่างน้องแกยายกี้บ้างสิ หาผัวทั้งทีอ่ะ เนี่ย ต้องหาผู้ชายดีๆจบนอกอย่างพ่อเบเขาเนี่ย
แม่ ถ้าแม่ยังไม่เลิกพูดจาดูถูกพี่อาร์ตเนี่ย หนูกับพี่อาร์ตจะกลับแล้วนะคะ
น้ำว้าไม่เอา อย่าทะเลาะกับแม่เลย
ก็เพราะแกนั่นแหละ ที่ทำให้ฉันกับลูกทะเลาะกันน่ะถ้าแกไม่มายุ่งกับลูกฉันนะ มันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก
แม่ครับ ผมกับน้ำว้าเนี่ยเราสองคนรักกันที่ใจครับ
รักกันที่ใจแล้วไง แกต้องพาลูกฉันไปลำบากที่บ้านนอกกันเหรอ ไอ้กระจอก
แม่
ผมว่าเรามาทานเค้กกันดีกว่านะครับ จะได้ใจเย็นขึ้นอ่ะ ได้
สุขสันต์วันเกิดนะครับแม่ ถึงผมจะไม่มีเค้กมาให้แม่ แต่ว่าขนมหม้อแกงก็อร่อยเหมือนกันนะครับ
ฉันไม่กิน แกเอาขนมหม้อแกงแกไปทิ้งถังขยะในห้องครัวเลยไป
เดี๋ยว ไอ้บ้านนอก แกจะเอาขนมของแกเนี่ยไปทิ้งใช่ไหม งั้นฉันฝากหยิบจานในครัวมาให้หน่อยดิ จะมาใส่เค้กแค่3 คนพอนะ
อ้าว มายืนเบ้ออยู่ทำไมไปเอาจานในครัวสิ ไม่ได้ยินเหรอพ่อเบเขาบอกอะ ไป
ไม่เป็นไรค่ะพี่ เดี๋ยวฉันไม่เอาเอง
ไม่เป็นไรน้ำว้า อยู่คุยกับแม่เถอะ
คุณแม่ครับ เห็นกี้บอกว่าคุณแม่จะขายที่ดินนะครับ จริงเหรอครับ
อ๋อจ้ะ แต่แม่ก็ยังไม่แน่ใจอะนะ เพราะว่ามันเป็นที่มรดกอะ ถ้าขายมันก็เสียดายอะ แต่ถ้าขายได้อะมันก็ได้เงินเยอะอยู่นะ
ขายก็ดีเหมือนกันนะคะคุณแม่ จะได้เอาเงินมาแบ่งพวกหนูไงคะ
กี้ แม่ก็บอกแล้วไงว่ามันเป็นมรดกตกทอดของบางอย่างเนี่ยมันมีคุณค่าทางจิตใจนะถ้าแม่เขาอยากขายอ่ะแม่เขาก็ขายเองแหละ
คุณแม่ครับ ถ้าคุณแม่ปล่อยไว้อะผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกนะครับแม่ สู้เอามาขายแล้วก็เอาเงินใช้ยังดีกว่านะเชื่อผมฮะผมจบนอกมาอะไรอะไรแบบเนี้ยผมรู้ดี
ถ้าพ่อเบคิดแบบนั้น เดี๋ยวแม่จะลองไปคิดดูอีกทีนะคะ
จานมาแล้วครับ
จานมาแล้วก็ไปตักเค้กแจกคนอื่นเขาสิ รู้สึกเวียนหัวอย่างนี้นะ ยาอยู่ข้างล่างซะด้วยสิ ไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ ช่วยด้วย พ่อเม กี้ ช่วยแม่ด้วย ช่วยด้วย
คุณแม่ คุณแม่ครับคุณแม่
แม่ พี่อาร์ตแม่เป็นไรอ่ะ
แม่น่าจะตกบันไดอ่ะ น้ำว้า เรียกรถพยาบาลเลย คุณแม่ครับทำใจดีนะครับแม่
ฮัลโหลค่ะรถโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้เราจะเอายังไงกันต่อไปดีอะ
หมายความว่าไงกี้
ก็เรื่องที่แม่เป็นอัมพาตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นี่ไง
เราจะทำอะไรได้ล่ะพวกเราก็ต้องดูแลแม่สิ
ดูแลเหรอแล้วใครดูแลล่ะครับ
จะใครล่ะครับ ถ้าไม่ใช่ลูกสาวกับลูกเขยอะ
แกก็พูดง่ายไง แกมันไม่มีงานทำไม่ใช่เหรอ แต่ฉันกับกี้เนี่ยต้องบินไปเมืองนอกบ่อยๆแล้วจะเอาเวลาที่ไหนมาดูแลแม่อะฮะ
ก็แบ่งเวลากันก็ได้นี่คะแต่ก่อนเนี่ยพวกคุณก็มีเวลามาเยี่ยมแม่บ่อยจะตายไม่ใช่หรอ
ก็นั่นมันแต่ก่อนแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วไงครับ
นี่พี่น้ำว้าถ้าพี่จะให้ฉันกับพี่เบนเนี่ยดูแลแม่ฉันทำไม่ได้หรอกนะพี่กับผัวเนี่ยก็รับแม่ไปดูแลแล้วกัน
อ้าวกี้พูดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะกี้ก็เป็นลูกแม่เหมือนกันนะ
ก็พวกฉันบอกว่าไม่สะดวกยังไงล่ะฮะ จะให้มาดูแลคนแก่ๆที่เป็นอัมพาตแบบนี้ไปทั้งชีวิตอ่ะไม่ได้หรอกนะ
แม่ครับ ผมทำข้าวต้มมาให้ครับ เห็นน้ำว้าบอกว่าแม่ชอบกินข้าวต้มมากอ่ะ ผมก็เลยทำมาให้ ทานหน่อยนะครับแม่กำลังร้อนๆเลย มาครับเดี๋ยวผมป้อน อ้าปากนะครับแม่ เก่งมากเลยครับ
ธุรกิจของผมตอนนี้ก็ ไปได้ค่อนข้างดีนะครับแม่ ล่าสุดกวาดไป 45 ล้านแล้วอะ ช่วงนี้ ถือว่า ยังไม่ใช่ช่วงซีซั่นนะครับ ยังได้ประมาณนี้เลย
แม่ครับ นี่ขนุนจากสวนผมเองครับ
ขอบใจ เออเบจ๊ะ เบกินขนมไหมจ๊ะ
What? I don't like this. Oh my god. คุณแม่ครับ คือผมไม่ชอบกินขนุนนะครับ กลิ่นมันเหม็นมากเลยครับ
อ้าว พ่อเบไม่ชอบกลิ่นขนุนเหรอจ๊ะ ตายแล้ว นี่อาร์ต แกได้ยินหรือเปล่าว่าพ่อเบเขาไม่ชอบกลิ่นขนุนน่ะ แกรีบเอาของแกไปทิ้งเลยนะ
แม่ อาร์ตอุตส่าห์ตั้งใจเอามาฝากแม่นะคะ จะเอาไปทิ้งได้ยังไงอะ อาร์ตคะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณน่ะเอาไปเก็บในตู้เย็นก่อน เดี๋ยวฉันไปกินเองค่ะ
What? No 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 no. <laughs> ไม่ได้นะครับคุณแม่ คืนเอาไปใส่ตู้เย็นน่ะ กลิ่นมันก็ติดอาหารอื่นแย่เลยดิแม่
นั่นน่ะสิไอ้อาร์ต แกห้ามเอาขนุนไปแช่ในตู้เย็นเด็ดขาดเลยนะ
ครับ
เออพ่อเบ เรามาทานอาหารกันเถอะ วันนี้ แม่สั่งอาหารมาจากภัตตาคารเลยนะ ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ <laughs>
ขอบคุณครับแม่
คุณแม่ครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ร้อนเหรอครับ
อาร์ต แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ ทำไม่ดีกับอาร์ตตลอดมา อาร์ตดีกับแม่เสมอมา นี่ถ้าแม่ไม่เป็นอัมพาต แม่ก็คงไม่รู้ แม่มองคนผิดไป แม่ขอโทษนะอาร์ต
เป็นยังไงล่ะคะแม่ เห็นท่าแท้ลูกเขยสุดที่รักของแม่หรือยังล่ะคะ
แม่ไม่น่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเลย แม่ขอโทษอาร์ต ขอโทษน้ำว้าด้วยนะลูก
แม่ครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่โกรธแม่เลยอะ ผมมันก็ บ้านนอกจริงๆแหละ
ถึงแกจะเป็นลูกเขยบ้านนอก แต่แกก็ทำดีกับแม่มาเสมอต้นเสมอปลาย แต่แม่ต่างหาก ที่ตาบอด มองไม่เห็นเองอ่ะ แม่ขอโทษด้วยนะ อาร์ต
ครับคุณแม่
น้ำว้า พรุ่งนี้เช้าอ่ะ พาแม่ไปอำเภอแต่เช้าเลยนะลูก
ไปทำไมอะคะแม่
เดี๋ยวแกก็รู้เองอ่ะ
แล้วนิดแม่กับน้ำว้าไปไหน
แม่ให้น้ำว้าพาไปที่อำเภอแต่เช้ามืดแล้วครับ เดี๋ยวก็คงกลับแล้วมั้ง
คุณแม่ไปทำอะไรที่อำเภอ ฝนก็ตกอีกเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ คุณแม่ท่านไม่ได้บอกไว้อะ แกบอกแค่ว่าให้พาไปที่อำเภอ
กลับมาแล้วค่ะ
อ่ะ ตะเบ กี้ จะกลับกรุงเทพแล้วเหรอ
ก็ใช่สิคะแม่ ว่าแต่แม่ไปทำอะไรที่อำเภอเหรอคะ
แม่ไปทำเรื่องโอนโฉนดที่ดิน
ฮะ นี่คุณแม่ไม่ขายแล้วเหรอครับ
ไม่ แม่ไม่ขาย แม่จะเก็บเอาไว้เป็นมรดกของลูกดีกว่า
งั้นแสดงว่าแม่โอนเป็นชื่อหนูใช่ไหมคะ
แม่โอนเป็นชื่อน้ำว้ากับพ่ออาร์ตต่างหาก
แม่ นี่แม่บ้าไปแล้วเหรอ พี่อาร์ตมันไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่สักหน่อย แม่จะไปโอนให้มันทำไม หนูต่างหากที่แม่ต้องโอนให้อ่ะ
นั่นเลยสิครับ ถ้าไอ้บ้านนอกนี้ได้เนี่ย ผมก็สมควรได้รับเหมือนกันนะครับแม่
พวกแกสองคน ไม่สมควรได้รับอะไรจากฉันทั้งนั้นเนี่ย ตอนนี้ ฉันหูตาสว่างแล้ว เห็นท่าแท้ของพวกแกสองคนแล้ว
แม่ครับ
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ แกเองไม่ใช่เหรอ ที่ปฏิเสธ จะดูแลฉันน่ะ แล้วฉันจะยกที่ดินให้คนที่เขาเสนอตัวจะมาดูแลฉันน่ะ แล้วมันแปลกตรงไหนอ่ะ
โหแม่ แม่ลำเอียงอ่ะ
ใช่ ฉันลำเอียงผิดข้างมาตลอด แต่ตอนนี้ ฉันขอลำเอียงให้ถูกข้างสักที พวกแกสองคนจะไปไหนก็ไป
โถ่ยอุตส่าห์ประจบมาตั้งนานเสียเวลา
พี่เบ รอฉันด้วย
ยายกี้นะยายกี้ จนถึงวินาทีเนี้ยก็ยังเลือกผัวมากกว่าคนในครอบครัวตัวเองอีก
ปล่อยมันไปเถอะ เดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวมันเองแหละ
แม่ครับ ผมขอบคุณแม่มากเลยนะครับที่เมตตาผม
แม่ทำไม่ดีไว้กับพ่ออาร์ตไว้ตั้งเยอะ แต่ตอนนี้ แม่ขอทำสิ่งที่ถูกต้องบ้างเถอะ